สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวตุลในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรนะครับคิดอะไรยังไงกับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้ไพ่ The Magician นะครับไพ่ Nine of Pentacles เป็นไพ่ Ten of Cups แล้วก็เป็นไพ่ The Empress ไพ่ใบสุดท้ายคือ King ถือถ้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรกันต่อนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ The World Justice ไพ่สองไม้นะครับ ไพ่ Strength ไพ่เก้าถ้วยอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ Three of Pentacles โชคดีมากเลยครับได้เป็นไพ่ดีทุกใบเลยไม่มีไพ่เสียเลยนะครับมีแต่ดีมากกับดีน้อยเท่านั้นเองแสดงว่าชาวตุลลัคนาตุลถือว่ามีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับโดยภาพรวมความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะ success กับความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปในรูปแบบความรักที่ดีขึ้นนะครับมีการพัฒนามีการเติบโตมีในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาจะเปิดรับกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีโอกาสที่คุณกับเขามีโอกาสที่จะรักกันชอบกันเป็นคู่กันนะครับมีโอกาสที่คุณจะสามารถมีความสุขความสมหวังเป็นตัวจริงของกันและกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับถ้าตัวคุณเองรู้จักที่จะปรับมุมมองปรับความเข้าใจแล้วจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนาทำให้ความรักของคุณนั้นกลับมามีความสุขความสมหวังมากขึ้นนะครับและอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับกับการที่เรากับเขาจะต้องปรับเรียนรู้กันเข้าใจกันถ้าเราให้โอกาสเขาเขาให้โอกาสเรานะครับเรียนรู้กันมากอีกสักหน่อยหนึ่งความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในทิศทางที่ดีแล้วก็ความรักความสัมพันธ์เขาค่อนข้างเปิดรับนะครับกับความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณเหมือนกับเขาค่อนข้างมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีเปิดใจยอมรับแล้วก็เหมือนกับว่ามีคุณอยู่ในชีวิตแล้วมีความแฮปปี้อ่ะมีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึกเหมือนกับว่าความรักมันลงตัวมันโอเคนะครับอะไรประมาณนี้แต่มันก็อาจจะมีปัญหามีความทุกข์ใจวิตกกังวลในบางครั้งบ้างแหละนะครับมันเป็นเรื่องปกติถึงแม้ไพ่มันจะดีแต่มันก็อาจจะหมายถึงว่า ปัญหาของเราก็ยังพอมีบ้างแหละ อันนี้เราก็ต้องระมัดระวัง ข้อดีของไพ่ที่ขึ้นมาดีหมดนะมันแปลว่าความรักความสัมพันธ์คุณมันกำลังจะดีนั่นแหละนะครับ หรือกำลังดีแล้วนี่แหละ แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่าไพ่แนะนำไม่มีเลยนะครับ ไพ่ข้อเสียไม่มีเลย ดังนั้นเราจะไม่ได้ระมัดระวังตัว เราอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันดีหมดแล้วอะเราไม่รู้ว่าเราจะหาจุดตรงไหนดีอะคือข้อเสียเห็นไหมครับ นี่คืออยากจะบอกว่าหลายคนอยากจะได้แต่ไพ่ดี พอไพ่ดีขึ้นมาหมดปุ๊บ อ้าว ข้อเสียอยู่ตรงไหนล่ะ เราไม่รู้เลย แล้วเราไปทำข้อเสียปุ๊บ เราอาจจะมีปัญหาได้ เราอาจจะมีประเด็นได้ อะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้ถูกไหมครับ นี่คือข้อเสียที่ที่ไพ่มันขึ้นมาแต่ไพ่ดี เห็นไหม นี่ก็มีข้อเสียเหมือนกัน ดังนั้นคุณก็ยังคงต้องระมัดระวังนิดนึงแหละนะครับ พยายาม balance สมดุลกับความรักความสัมพันธ์ให้มาก อะไรที่มันเป็น negative ก็โยนทิ้งไป ให้เราพยายามรับแต่พลังงานมุมบวกเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเขาคิดอย่างไร ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้คุณกับเขานะครับ ความรักความสัมพันธ์อาจจะมีความรู้สึกโหมด happy กันมากๆเลยกับความสัมพันธ์ หรือยังแปลว่าเขานะครับยังมีความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณอยู่นะใครคือผมอยากจะบอกว่าชาวตุลลัคนาตุลต่อให้ไพ่ดีทุกใบ ผมไม่เชื่อว่าชาวตุลลัคนาตุลจะดีทุกคน มันก็ต้องมีคนบางคนที่ยังมีปัญหาอยู่อ่ะ ยังมีความค้างคาใจอยู่ แต่ไพ่แนะนำไม่ได้ขึ้นมาเลย ดังนั้นชาวตุลนะครับ ก็คงยังคงต้องระมัดระวัง แต่ในความรู้สึกของเขายังมีความรู้สึกที่ยังดีอยู่ ยังมีความรู้สึกที่ยังเปิดรับคุณ ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะครับ บางคนอาจจะยังมีความรู้สึกแบบอยากจะแต่งงาน อยากจะมีความรู้สึกที่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความสุขความสมหวังร่วมกัน การเลือกทางเดินไปในทิศทางเดียวกัน อะไรแบบนี้ครับ มีกันและกันมากขึ้น ตอบโจทย์กันและกันได้ดีขึ้น อะไรแบบนี้ มันเป็นโมเมนต์ความรักความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะปรับนะครับ เรียนรู้กันเข้าใจกันเลือกกันเป็นตัวของตัวจริงของกันและกันได้ ไพ่ The Empress เห็นไหม นี่ไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะลงตัวกันได้ดีมากๆเลย แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความสมหวังการเติมเต็มที่ดีต่อกันและกันมากๆเลย แต่มันมีข้อเสียอยู่เล็กๆนิดนึง ตรงที่เขาอะ อาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความรู้สึกเหมือนแบบต้องการการดูแลการเอาใจใส่จากตัวคุณมากขึ้นน่ะ อืม นะครับ นะ เหมือนเขาอาจจะเรียกร้องความรู้สึกจากคุณนะ เหมือนกับว่าคุณคือคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่ตอบโจทย์กับเขาไง เขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือนแบบ อืม อยากจะให้คุณน่ะ แบบมาเอาใจใส่ดูแลกับเราหน่อยนะครับ อะไรประมาณนี้ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ก็ได้ โดยเฉพาะคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเป็นต้นนะครับ เป็นราชาถือถ้วย เป็นอะไรที่เขาอยากจะให้คุณเติมเต็ม อยากให้ คุณมาแบบ ให้ความสำคัญกับเขามากๆหน่อย อยากให้คุณมา take care ดูแลเอาใจใส่กับเขามากหน่อย อะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนกับแบบเออต้องการการเติมเต็ม เพราะว่าตัวคุณน่ะดูดีมีเสน่ห์นะครับ มีแรงดึงดูด มี passion ค่อนข้างเยอะเลย เลยทำให้เขามีความรู้สึกดีๆ มีความรู้สึกประทับใจ มีความรู้สึกรักคุณ มีความรู้สึกที่อยากจะมีคุณเป็นคนที่ตอบโจทย์ เป็นคนที่ดีนะครับ เป็นคนที่อยากจะมี อะไรที่มันเป็นแบบ การรักกันแชร์กันนะครับ เข้าใจกันดูแลกันแบบนี้ประคับประคองกันไปแบบนี้เป็นต้นไพ่ The World ก็มาไพ่ของความสำเร็จไพ่ของความ success ไพ่ของการเป็นคู่ของกันและกันนะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเราเดินมาถึงณจุดจุดจบและก็กำลังจะเริ่มต้นใหม่ในสิ่งดีๆนะครับอะไรแบบนี้มันเหมือนกับว่า วงกลมอะ The World มันคือวงกลมมันเหมือนกับความเป็นนิรันดร์หมายถึงว่าเราเดินมาถึงณจุดจบแต่เราก็เริ่มต้นใหม่ได้นั่นแปลว่าเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์มันจะยังคงอยู่ต่อไปมันอาจจะยังไม่จบไม่จากไม่หายไปจากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับอะไรแบบนี้แต่ไม่ได้การันตีว่าคุณจะไม่มีปัญหากันไม่ทะเลาะกันเลยมันก็ไม่ใช่เนาะมันจะมีบ้างแหละแต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นมาแปลว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบ ทะเลาะกันใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีกันแบบงอนกันกรุบกรุบกริบกริบอะไรอย่างเงี้ยครับในช่วงเดือนเมษายนก็อาจจะเป็นไปได้หรือมันอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะโฟกัสกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับไม่ได้โฟกัสในทางที่แย่ไงมันก็เลยทำให้ความรักของคุณมันดูโอเคมันดู happy เนาะมันอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าตัวคุณเองอะสมดุล balance กันได้ดีพอเหมือนกับที่เขาก็ได้นะครับเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะมีเสน่ห์ดึงดูดดูน่าคลั่งไคล้ดูมี passion มีความรู้สึกดีๆนะครับอะไรแบบเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไพ่ The Magician คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะไพ่ของการที่ตัวคุณเองอาจจะยังมีพลังงานกับการดึงดูดกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆเนาะเหมือนกับเขาก็ค่อนข้างดู โอเคกับเราเราก็โอเคกับเขาอ่ะมันมี passion ดึงดูดกันไปดึงดูดกันมาทำให้ทุกอย่างยังยึดติดกันเป็นวงกลมเป็น infinity ต่างๆนะครับแล้วเราก็อาจจะเหมือนกับว่าเรารู้ตัวทันเรามีสติมากพอกับการดำเนินชีวิตได้ดีขึ้นไงถูกไหมครับเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ่อเรารักตัวเองเราใส่ใจตัวเองเราดูแลตัวเองได้ดีนะเรา balance สมดุลตัวเองได้พอเห็นไหมครับเราอาจจะดูไม่มากไม่น้อยเกินไปเราอาจจะดูมีความรู้สึกแบบดูโอเคอะตรงตรงกลางๆอะนะครับไม่ได้แบบเหมือนไปสุดโต่งทางใดทางหนึ่งไพ่ The Justice เนาะ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเขาก็อยากตัดสินใจเลือกเราไงประมาณนี้ก็ได้นะครับเอ่อประมาณนี้ก็ได้ถ้าเราแบบเหมือน มีคุณค่าในตัวในตนดีอะนะครับ เราเอาใจใส่ดูแลกับตัวเขาได้ดีพอ เรามีความรู้สึกรักตัวเองนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกไปผูกติดกับเขาจนเกินไป ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่าเอาชีวิตไปผูกติดกับเขา แบบไม่มีเขาแล้วทุกอย่างเราจะอยู่ไม่ได้อะมันไม่เชิงแบบนั้นไง มันจะทำให้ตัวคุณได้แบบคิดได้ คิดตก แบบเนี้ย เลยทำให้เรามีความรู้สึกดีๆ มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีความหวังที่ดี เหมือนเลยทำให้ตัวคุณอะเลือกทางเดินที่ถูกต้องนะครับ ไปในทิศทางที่ดีเลยทำให้เขามีรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเราอะทำอะไรได้แบบสอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการนะครับ พอดิบพอดีอะไรแบบเนี้ยเนี่ย justice เนี่ยพอดิบพอดีเลยทำให้มีมีเสน่ห์ดึงดูดเขาเหลือเกินนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์แบบเนี้ยเป็นต้นทำให้เขาเนี่ย หวังกับคุณเยอะรักกับคุณมากอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะหวังถึงขั้นแบบบางทีเขาก็อยากจะเติมเต็มอยากจะให้ความสุขความสมหวังกันให้คอมมิตเมนต์หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นความรักอาจจะดูแต่งงานกันก็ได้นะครับมั่นหมายกันก็ได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับเหมือนคุณแบบดู ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรจนเกินไปรู้สึกว่าโอเคแหละปล่อยวางได้นะครับมีปัญหาก็โอเคค่อยๆเคลียร์ได้อะไรแบบนี้อดทนได้รอได้แบบนี้นะครับมีไพ่สองไม้เนี่ยมี passion นะแต่ก็แบบอดทนได้รอคอยได้มีเหตุผลพอที่จะอดทนที่จะรอคอยนะครับอาจจะมีงอนบ้างแต่ก็งอนแบบเล็กๆน้อยๆงอนแบบดูดีงอนแบบไม่ได้แบบงอนข้ามวันข้ามคืนไม่ได้แบบเหมือนจะจัดกับเขาหรือมีปัญหาหรือจะงัดข้อกับเขามันเลยทำให้เขาดูแบบโอ้คุณทำพฤติกรรมแบบโอเคมากเลยอะดูดีมากเลยมีเสน่ห์มากเลยทำให้มีแรงจูงใจแรงปรารถนาที่ดีต่อคุณเลยอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเลยอยากจะมีคุณมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะตอบโจทย์นะครับเลยอยากจะแต่งงานอยากจะมีคอมมิตเมนต์กับตัวคุณแบบนี้เป็นต้นเพราะ คุณมีความรู้สึกแบบเป็นกันเองอะมีความรู้สึกเหมือนกับเข้าใจเขาอะนะครับอย่างที่บอกนะสมดุลได้ดีทุกอย่างก็โอเคหมดเลยนะครับแค่อาจจะต้องอดทนรอคอยแบบในเวลาที่ใช่เวลาที่รอทุกอย่างก็โอเคเลยนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะคิดนะว่าตัวคุณเองอะมีเสน่ห์ในการดึงดูดใจแล้วคุณก็อาจจะมีลักษณะของ passion ที่ดีและตัวคุณเองก็ค่อนข้างดูเข้มแข็งนะครับ strength คือผู้ที่เข้มแข็งแข็งแกร่งเข้มแข็งนะครับคุณอาจจะเป็นต่อเขาด้วยความเข้มแข็งไงคุณอาจจะมีภาวะจิตใจที่มีความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่เหมือนตอบโจทย์ความรักความสัมพันธ์มากๆเลยเลยทำให้เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวคุณเองดูน่าหลงไหลตัวคุณเองดูน่าประทับใจแบบนั้นเป็นต้นเนาะมีความรู้สึกดีๆเข้ามาเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าตัวคุณเองทำให้มีแรงดึงดูดแรงปรารถนาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวมีไพ่สามเหรียญมาด้วยอันนี้ขึ้นไพ่ที่หมายถึงโอกาสการเคลียร์สถานการณ์การคุยการติดต่อการสื่อสารใครที่นิ่งไปเงียบไปห่างหายไปอ่ะเหมือนมีโอกาสที่เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือมีโอกาสที่เขาจะ กลับมาคุยกับตัวคุณ กลับมา take action กับตัวคุณมากขึ้น หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะคุย อยากจะปรึกษา อยากจะ ทำความรู้จักก็ได้สำหรับใครที่โสดอยู่แบบเนี้ยเป็นต้น เพราะตัวคุณมีเสน่ห์เป็น The Empress ไง เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ ดูมีอะไร ดูเหมือนกับอยากจะเข้าหาเหลือเกิน มี passion ที่ดีอะไรแบบเนี้ยเป็นต้น เลยทำให้เหมือนกับว่าอะไรก็ดูค่อนข้างดูลงตัวไปหมดเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหามีประเด็น อันนี้ขอ guideline ให้สำหรับใครที่มีปัญหา หรือยังมีประเด็นบ้าง ค่อยๆเคลียร์กันไปเนาะ เพราะว่าจังหวะของคุณน่ะยังสามารถเคลียร์ได้ จังหวะของคุณยังสามารถที่จะมีโอกาสที่เขายังจะให้คุณเคลียร์ หรือทำความ สัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างแล้วกลับมาคืนดีกัน แบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือกลับมาคบกันอีก ก็ยังพอเป็นไปได้แบบนี้เป็นต้นเนาะ ถ้าเรามีความรู้สึกที่เปิดรับพลังงาน และยังสามารถที่จะยังเข้าหาเขาได้นะ ทุกอย่างก็ยังจะโอเคได้นะครับ สำหรับชาวตุลเนาะ ก็ยินดีกับชาวตุลด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ